สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ ให้อาหารน้องๆครับ ได้เวลาแล้วสำหรับ น้องๆ ว้าย ทองขาว ทองขาวกินอะไรลูก หึ ทองขาวกินหญ้า ทำไมดังเธอเป็นสีนั้นฮะ ทองขาวเธอไปดมอะไรมาฮะ หึ เธอไปดมขี้เจ้าของเหรอ มื้อนี้มีไอ้แครอทครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิเอาแครอทมาให้น้องทองขาวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้อาหารสองทองก่อน เดี๋ยวค่อยมาให้ทองขาวครับ <laughs> ขนมื้อละรถจังสิได้มาดู ขนแล้วมาย้ายซอยพร้อม <laughs> เอ้ย เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นมาสะออสะแอพี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย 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 น้องทองขาว <laughs> ญาติ นี่คือเบิ่งเพิ่นมาหากันครับพี่น้อง หา ดีดี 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 อยากเล่นกับพี่โด พี่โดก็อยากเล่นกับทองขาวบัดนี้ หลบเลยโด หลบเลย ดีดี อย่ามาดึงกางเกงฉัน ทองถ่านกับทองแท้ก็กินอาหารแหละครับ เนี่ย โอ้ ดีดี เธอทำอะไร กินฮอดข้าวโพด ดีดีก็ดีดีข้าวโพด กินฮอดแก่นข้าวโพด เดี๋ยวรอบเช้าให้เพิ่นกินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสวยๆ สิเอาแครอทออกมาให้น้องทองขาวนะครับ มื้อนี้มีแครอทครับพี่น้อง <coughs> มื้อวานกินผักบุ้ง มื้อนี้ให้กินแครอทนะครับ <laughs> ไปแล้ว
ตาไส้เลยเนี่ย อยากมาแฮง อยากมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งพุ่นได้เลย
ครับ รอจากมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแต่มื้อคืน
อยากมาแต่มื้อคืน บ้านน้องอยากมาแฮงแถวนี้ เป็นอีหยัง
นอนก็บ่หลับ
นอนบ่หลับเลยครับ เจ้าบ่าว
ไอ้แต่งตัวไว้ตั้งแต่มื้อคืน
ครับ ก็บ่ได้แต่งปานใดดอก ก็ส่ำนี้ล่ะ
ย่านหมู่มาหนีจาก
ครับ
พอแต่ตื่นขึ้นมา ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน ไปนั่งถ่าอยู่รถพุ้น
บ่ทันได้กินข้าวได้ครับ มาเลย มาตั้งแต่ทุ่มพุ้น โมงหนึ่งพุ้น มาถ่ารถอยู่หั่น
ไปนั่งถ่าอยู่รถ ย่านรถเพิ่นออกก่อน
ย่านรถหมู่มาหนีจาก ย่านย่างมา ย่างมาก็บ่ไกลนี่บ้านผมนี่ ผมย่างมาก็ได้นี่
ถ้ารถ
ผมย่างมานี่ก็ได้นี่ หน้าผมอยู่นี่ นี่
นี่
บ้านนี่
เห็นบ่
บ้านผมอยู่ทางนี้ ย่างมานี่เลยนี่
อยู่แค่นี้เองนี่
ครับ ใกล้ๆนึง
นี่
นอนมาหลับนอนมาหลับไปจากมาแห้ง
นั่ง นอนบ่หลับนอนบ่หลับนี่ก็ไอ้นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็แนมมาทางนี้ได
แนมมาจะหนีเลยครับเห็นไพ่อยู่ผมแนมมานี่
แนมมานี่นะเพราะว่ามันแนมมากก็เห็น
ครับผม แนมมากเห็นนี่เลย ว่าสิมาคนนี่ตั้งต่ออย่างเดียว
ยามมื้อแลงนี่ก่อนกินข้าวนี่ก็ต้องแนมเฮือนก่อน
ครับแนมเห็นประจำบ้านผมเลย
แนมมาเบิ่งเฮือนก่อนพอกินข้าวแซ่บ
ครับผม ปฏิสังสั่นตัว
นี่ <laughs>
ผมเนี่ยมาตลอดเลยนี่หน้าผมมันก็อยู่นี่นะผมเนี่ยมันจะมาน้องอิงนะนี่
นี่
นี่หน้าผมอยู่นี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 ่ ครับผม เนี่ยมาเห็นประจำ
นี่คือ ทีมงานคุณภาพครับ ทีมงานคุณภาพนี่บ่แม่นว่าไอ้เฮ็ดงานเร็วเด้พี่น้อง ถ้าไปทางอื่นนี่เร็วอยู่ แต่ถ้ามานี่อยากเฮ็ดจักอาทิตย์หนึ่งพุ่นว่า
เออ
สิขนไปเรื่อยๆมื้อละเที่ยวได้เที่ยวหนึงก็สิ
กับ
นั่งเล่น
นางเล่นไปน้ำครับมันจังสั่นตัว บ่พาวนะ
ขนแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้จังสิได้มาอีก
ก็ว่าสิมาหามเสานี่แล้ว
ว่า <laughs>
หามเมื่อมือละต้นบ่
ผมก็อดเอาที่นักก็สิอดตัวบ้านน้อง
ไอ้รถคงรถเครนบ่ใส่
บ่ครับบ่ต้องเด้อ
เอายกเองเลย
เนี่ย ยกเองครับผม
เสาละ 2-3 ชั่วโมงก็สิยกอยู่ซั่นล่ะ
ผมจะคอยทนเอา ทนเด็ดขาดเลยผมทนเด็ดขาดดีๆ จากมาดูนะครับผมจะทนเอา
นี่กะสั้นเพิ่นบ่ถ้าเพิ่นใส่รถเครนนี่แล้วเลยบ่ได้มาได้บาดนี้โอ้ย
ก็บอกเพื่อนนะครับเดี๋ยวต้องเอารถเคนมาเด้อ
บอกว่าหน้าสร้างเลยเด้ออย่าสิใส่ได้รถเครนน่ะ
พวกผมมาเองก็ได้
ทีมงานนี่เพิ่นสิค่อยไอ้ ยู่เอาเทื่อละขึ้นไปเทื่อละเส้น2เส้นเพิ่นก็สิยู่
ก็มันสิได้อยู่ตัวครับคอยโยกเอาติ แต่ยังเพื่อจากมาเนาะผมก็สิคอยโยกเอาตัวทนเอาติ
เนี่ย
คนมันอยากมาเนาะ
บัดนี้
รออยู่เป็นเดือน2 เดือนเหรอว่าสิมาอีก
เอาคนเขา
เดือนห้า
บ่บอกมาจังเดือน
เดือนห้าเดือนหก เดือนห้าเดือนหกสิมาซอยยายพุ่นอีกบัดนี้
ครับผม
นั่นเห็นบ่
ดีบ่ดีผมมาลกหญ้าซอย
<laughs>
ที่นี้ผมไม่ได้บอกเด็ดไหนผมมาลกหญ้าซอยผม
มาลกหญ้าสามเขาซอยพร้อม
สามเขาให้น้ำอีกต่างหาก
โอ้ยเบิ่งตีละพี่น้อง
ผมก็หักแห้งเนาะเท่านี้ สั่นผมสิมาดู ผมมาขนของกับสองสามเที่ยวหรอก
ทีมงานคุณภาพครับ
โอ้ยผมนอนมาหลับเด้อเมื่อคืน
แบบนี้ต้องมีของไอ้สมน้ำหนาคุณนี่ แบบนี้นี่
ผมนอนมาหลับนี้คือจากมาตั้งแต่เมื่อวาน
ทีมงานคุณภาพนี่ต้องมีของสมน้ำหนาคุณนี่
ก็เห็นน้องอิงก็เนาะเห็นแล้วหันก็จากมาแล้วเนาะ
ว่าแต่ไอ้ เคยได้ใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งกันยัง
ยังครับยังบ่ทันมี
ยังเลย
เดี๋ยวบ่าวโทนจัด
ส่วนมาก
โอ
ให้
ก็สิ้มีแต่เสียนี่ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ
ย
ว่าไปบ้านน้องจักเทื่อแล้วก็บ่ขอเสือ
เพิ่นว่า
แม่นอยู่
ได้แท้
เพิ่นว่า
มาแต่ว่าจังว่าจักเทื่อ FC แฟนตัวยงอีกต่างหากโอ้ยเป็นไปได้ยังไงบ่ท่านมีของสมน้ำหนาคุณเลยนี่
บ่าวโทนจัดให้เลย
บ่โทษนำมาให้เนี่ย
แต่ว่าผมใส่ผมสิเฮานอนไว้เบิ่งแล้วผมบ่ใส่นะ เพราะว่าฮักน้องอุ้งอิ๋งง่ายๆ เดี๋ยวฮักเป็นน้องนุ่งสินะ
มันเป็นเสื้อใส่ทำงาน
บ่
เสื้อแขนยาวใส่ทำงาน
ครับ ได้เลย เพราะว่า
เอ้ย เสื้อที่อันแขนดำๆ น่ะบ่
เออ เสื้อแขนยาว ไอ้ด้านหลังสิเป็นคาถาอุ๋งอิ๋ง
ครับผม
เขียนว่าคาถาอุ๋งอิ๋ง
เนี่ย
นั่นละ
โอ้ พวกเจ้าได้เสื้อแล้วมาเที่ยว
มา
เป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง ทีมงานคุณภาพนะครับ เพิ่นมาดู
บ่เคยเมื่อยเลยครับ
นั่น
มีแต่ม่วน มีแต่ความชื่นใจ แบบว่าจังได๋ล่ะ เฮ็ดหม่องไหนมันสนุกสนานไปนำนะจ๊ะ ม่วนดี เฮ็ดงานอยู่
นี่ล่ะ ทีมงานคุณภาพ
ตอนมานี่ผมนี่ตั้งต่ออย่างเดียวเลย
เออ ลุงเดียเขาว่านั่นแหละทีหลัง
บ่ เออ บ่เป็นหยัง ตั้งใจเฮ็ดงานดีครับผม มานี่ สู้เลย มันหน่อยไป ผมว่าอยากมีจัก 10 คอกพุ่น
เพื่อที่สิได้มานี่
ครับ เออ ผมสิได้มาโดนๆ แต่แนมเห็นอยู่ไกลๆ เนาะ ค่ะ ก็อยากมาเรื่อยอยู่แล้ว แนมพูดอยู่พุ่น
มื้อใดน้อเพิ่นสิเอิ้น มื้อใดน้อเพิ่นสิเอิ้นอยู่ซั่นติ
ก็ขี่รถผ่านเรื่อยอยู่ดอก เห็นอยู่
ใจจดใจจ่ออยู่
ใจจดใจจ่ออยากมา
เออ
ย่านเพิ่นเปลี่ยนใจอันเอิ้นใช้บริการคนอื่นบ่
ครับ แม่นอยู่ ผมอยากเพิ่นใส่ผู้อื่นนะ นี่ว่าผมจะมาไว้นี่
บอกว่า
ไหว เดี๋ยวมาแต่มื้อบอกพุ่นแล้วดิ มาแต่หอนยามมื้อแลง
เราบอกช่วงยามมื้อแลง
เออ พอดีมันบ่แม่นยามมื้อแลงนะมื้อนี้ เฮ็ดไป
นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งฝุ่นที่มันเหยียบอัด ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวใส่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยครับ ฝุ่นล้วนๆ นะครับ นี่คุณภาพครับ แกบก็มีบ่ แกบบ่ถึง 5 สอบเด้ นี่ ปีนี้ใส่แกบบ่ถึง 5 สอบครับ นี่ เพราะว่ามันบ่จืดนะครับ ถ้ามันจืดแฮงก็สิใส่เป็นรถนะครับ แต่ปีนี้ได้ใส่แค่ 5 กระสอบนะครับ ฝุ่นคือเนื้อล้วนๆ นะครับ คุณภาพล้วนๆ นะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไกลไปตามมานี่